นี่คู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงคือ1อำนาจอึ่งอุบลนะครับ เจอกับฝ่ายน้ำเงินคือชลันดาบรันสารคามครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ครับหรือว่าซุปเปอร์ฟลายเวท
เอาละครับคออยู่ไหนชลันคออยู่ไหนมาจังหวะขึ้นคอมัดเหนียวเหนียวมาแต่ว่าตีได้ไหมตีมาตีคืนครับชลันถ้าดิ้นไม่หลุดก็ต้องแลกเข่าสู้ด้วยครับ
นี่ครับมาอย่างที่เรียนไว้คู่แรกคู่เปิดหัวโอ้โห มวยมันวันศุกร์ของเราครับมาหรือว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีแม่คู่แรกเบียดกันแบบนี้แหละครับโอ้ยคนละแข้งอ่ะเริ่มเสริมหมัดมามึงอำนาจไหนก็ไอชลันหนึ่งอำนาจยกดูครับตอนนี้มาสงครามเข่าวงใน โอ้โหดูครับ มันติดเชือกไปนิดนึงครับอาจารย์สมพรดึงแกแย่งมาก่อน
เรียกว่าวงในนี่ยังคงคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับหนึ่งอำนาจเริ่มจะควบเข้าหาอาศัยความใหญ่ชรันก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้นี่นะครับโอ้โหได้สวยๆเหมือนกันนะครับ2เม็ดนี้นะครับวงในพอล็อกได้ตีได้โอ้กระทุ้งหนักๆแล้วนะครับนี่แหละครับมาดูนะครับว่าหนึ่งอำนาจโอ้โดนเข้าไปหลายเม็ดเลยนะครับชุดนี้
โอ้โหคืนน่ากลัวมากครับทางด้านชลันครับ หนึ่งอำนาจพยายามจะขึ้นคอมาแต่ว่าต้องขยันยกหน่อยครับชลันชกแต่ว่าต้องรับให้อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งอำนาจตอนนี้แรงเหลือเกินครับขยับมีหมัดฮุกซ้ายชลันแข้งขวาไปครับหนึ่งอำนาจสวนหมัดมาดูในประลองกำลังในกันหน่อยจังหวะนี้มาตีได้นะครับแต่ว่ามันใกล้เชือกกรรมการก็ต้องงัดออกมาครับ
นี่ครับ มา3ยกที่ผ่านมาว่ามันแล้วดูครับดูยกนี้ครับชลัน หนึ่งอำนาจโอ้โห มาไม่มีใครยอมใครแล้วครับตอนนี้มาวิ่งเข้าใส่เลยหนึ่งอำนาจมาศอกมาด้วยชลัน
หนึ่งอำนาจในวันนี้มาครบเครื่องเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับแล้วก็แข้งก็ออกได้ดีไหนก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้แล้วก็ได้ใจแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดจะชนไป โอ้โห ความใหญ่เริ่มจะเห็นผลหรือเปล่านะครับมาถึงตอนนี้หนึ่งอำนาจเริ่มจะล็อกแล้วก็บิดเหลี่ยมตีได้สวยๆชลันก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีสู้โอ้เกมแรกกันสนุกเหลือเกินแหละครับ
น่าประทับใจมากๆครับไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนครับมาตะบันครั้งแรกในมวยมันวันศุกร์ของเราครับเอามาหักมาตี พยายามจะบดบี้เข้าไปเรื่อยๆครับหนึ่งอำนาจแผ่ขวางขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้กรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับเกมบังคับให้ชลันนี่ต้องเดินหาน้องครับเพราะว่ามหายก4นี่ไปชกในเกมตั้งรับครับทำให้หนึ่งอำนาจนี่ชกเหมือนได้ใจเลยครับเหลี่ยมนี้ล็อกไว้อีกโอ้โหวันนี้นี่แข็งแรงมากๆเลยครับหนึ่งอำนาจเวลาเหลืออีกเกือบ2 นาที 10 วิเลยครับ
อืม นี่ครับ ว่าเอามานายดูครับดูเจ้าหนึ่งอำนาจโอ้โหวันนี้ มา ดูชลันก็เวลาเกือบ2 นาทีนี่แหละครับ แต่ว่า โอ้โหหนึ่งอำนาจแกก็รวบไว้เลยครับตอนนี้ ไม่เปิดช่องให้ชลันได้โจมตีเลย
เอาละครับทีมงานของชรันก็สั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับ มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับกับเวลาที่เหลืออยู่อีก1 นาทีครึ่งนะครับหนึ่งอำนาจเองก็ไม่ประมาทดูกาดไม่ตกด้วยชรันก็ยังไม่ยอมนะครับพยายามฮึดตลอดแต่เข้าในนี่ล็อกเอาไว้ก่อนเผาเวลาไปเรื่อยๆเลยครับหนึ่งอำนาจไม่ประมาทนะครับไฟนี้ดูว่าชกละเอียดเลยครับ
ปะทะไปปะทะมาครับชลันที่เหลือสังเวียนไป3 เดือนได้ครับ เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่า โอ้โหพละกำลังนี่มันก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะครับ
ขึ้นไปรับลูกศิษย์นี่ครับอาจารย์สมพรชูมือไปที่มุมแดงครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับโอ้โหวันนี้มาชนะคะแนนชลันดาบรันสารคามแบบสนุกเลยครับ